หรือว่าเสียใจที่ลูกเรา เป็นแฟนกับลิน ลินนั่นน่ะ อีลินขายแหลกของคุณน่ะ ลินเมียน้อยผม ลินที่เป็นแฟนลูกเรา
เทียบให้ดูกับหน้าจ้า เจลองมาแล้วจ้า ใครอยากได้
ว้าย นางเน
เอาผัวกูแล้วมึงจะมาเอาลูกกูอีกเหรอ
ฮะมึงตาย
อีเหมอปิดไลฟ์
คาถาอย่ามายุ่ง
ไลฟ์ปิดไลฟ์เร็ว
นี่มึงเป็นหมาบ้าหรือไงฮะถึงได้ตามรังควานคนอื่นเขาอยู่ได้อะ
เป็นบ้าก็ยังดีกว่าแย่งผัวแย่งลูกคนอื่นหรอวะ
ไม่ได้แย่งเว้ย เขามาหากูเอง
หามึงหรือมึงคานเข้าไปกูดูมึงออกแล้วนะ
แล้วมึงดูหน้ามึงออกหรือเปล่าฮะทั้งลูกทั้งผัวมึงตามมาหากูเนี่ยเขาคงเบื่อหน้ามึงจะแย่อยู่แล้ว
หุบปาก
ไม่หุบเว้ยกูชอบอ้า
อ๋อเหรอ
พี่ลินพอเลยครับแม่แม่พอก่อนแม่ดูสิแม่ทำอะไรอยู่เนี่ยแม่ตั้งสติแม่ฟังผมก่อนแม่
ต้องมายุ่ง
แม่ฟังผมก่อน
อะไรคาถา คาถานั่นแหละออกไป
แม่นั่นแหละออกไป
ได้
ลี่ พี่ลินครับเมอร์เอ้ยลิน
อีแค่หยุด
พี่ลินครับ
อะไร
ลินเดี๋ยวแม่ แม่ครับแม่หยุดได้ไหม ระวังแม่ครับ แม่
อะไร
คุยดีๆกันได้ไหมเนี่ย
คุยดีๆใช่ไหมได้เว้ยคุณเคสค่ะทั้งสามีคุณก็มาหาฉันเองลูกชายของคุณก็มาหาฉันเองคุณต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะว่าตัวเองมันผิดอะไรทุกคนถึงมาหาฉันหมด
มึงจะมีแผนล่อลวงใครอะไรกูไม่ว่าล่ะกูไม่สนด้วยแต่อย่ามายุ่งกับลูกกู
มันไม่ทันแล้วค่ะเพราะเขายุ่งกันไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
พี่ลิน
มาพูดให้ลูกกูเสียหาย
ไม่มีเสียหายหรอกสมัยนี้เนี่ยมันวินวินกันทั้งสองคนนั่นแหละ
ลินพี่
บอกแม่เธอไปสิว่าเรากินกันอร่อย
พี่ครับ
แค่ไหน
พี่ลิน
บอกไป
ลินใจเย็น
จริงเหรอคาถา คาถา แม่ถามมาจริงเหรอ
บอกไปสิ
จริงเปล่า
แม่ครับ ผมกับพี่ลินรักกันครับ
คิดอะไรอยู่นี่เมียน้อยพ่อมึงนะ
เรื่องนั้นมันจบไปแล้วครับแม่
คาถา เลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่วนมึงอีลินไม่ต้องมายุ่งกับลูกกูอีก
มึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกูที่นี่มันโรงงานของอีลินขายแหลกกูอะขอสั่งให้มึงกลับไปกลับไปได้แล้ว
กูไม่ไป
กลับไปออกไปจากกูนะกูออกไป
พอแล้วพอแล้ว คาถาพาแม่เธอกลับไปก่อน
แม่
จำไว้เลยนะมึงอย่านึกว่ากูจะชนะมึงไม่ได้นะคอยดูแล้วกัน
ออกไป
พอแล้ว